คุณลุงปลูกอะไรนะครับ
ปลูกทำนาครับ
อืม
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวอยู่ที่
หมู่สิบห้า
อำเภอตำบล อ่า เสียหายไปเยอะไหมครับ
ห้าไร่
อืม แล้วตอนนี้สิ่งที่คุณลุงต้องการที่สุดคืออะไร
อยากจะให้เอาดินออกจากที่นา
อืม
และท่อคลองน้ำชลประทาน
อืม
ไปอยู่ที่นาลุงหนึ่งท่อน
อืมอืม
เพราะลุงก็ไม่มีความสามารถที่จะเอาออกมาได้
อืมอืมและในป้ายที่เขียนอยู่ตอนนี้เขียนว่าอะไร
อยากจะให้สร้างฝายน้ำมืด
อืม
ของชลประทาน
อืมยกให้สูงสูงเลยสิโอเค อืมฝายน้ำมืดกับ กับอ่าที่ที่อ่าเรียกอ่างเก็บน้ำใช่ไหม
ครับ
มันมีความสำคัญยังไงกับคุณลุง
มันต้องต้องใช้น้ำตัวนี้แหละ
อืม
ไปข้างล่างทำนา แล้วเอาไว้บริโภค
อืม
เพราะน้ำตัวนี้แห้งปุ๊บ
มันจะมีประโยชน์กับชาวบ้านกี่คนเยอะไหม
ทั้ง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 ตำบลเลยครับ